สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ
โอ้
ตอนนี้เราก็มาที่บ้านน้องบัวบานนะคะ
เดี๋ยว
ดูสิ ดูพนักงานต้อนรับนะคะ เยอะมากเลย
ผมไม่ธรรมดา
ที่บ้านน้องบัวบานอะไรคะ
มีน้ำหยดพร้อม
ไหน
นี่
เอา โอ้โกอินเตอร์มากเลยนะคะ มีระบบน้ำหยดด้วย
คือช้างคือมีน้ำเล่นพร้อมนะครับ
คือถ้าร้อนคือเปิดสปริงเกอร์บ่
ตรงนี้ก็มีน่าจะเป็นเทปูนหมดนะครับนี่
นี่คอกนะคะ
โอ้
โอ้เราไม่ได้มากี่วันนี่
เพื่อร่างกายเลยเนาะ
อลังการมากเลยนะคะ
สวัสดีครับ
มาประมาณแห้ง เรือฝาเป็นกูโดนเป็นตะขังเขาก็เลย นี่เขาว่า
เฮ้ยยังผิดแค่เขาดิ
อีหยัง วันนี้น่าจะเป็นควานใหม่บ่
นี่คือก้อนไม้ดิ
นะครับ
โอ้นี่ครับก้อนไม้ครับ
อ๋อควานใหม่
ของ
สัมภาษณ์เบิ้งสัมภาษณ์เบิ้งมีแต่คนสัมภาษณ์ใหม่ดิ
ผ่านด้วยสัมผัสเลย
เอามาสัมผัสนะ
ตอนนี้
อันที่เป็นพิธีกรมาวะ
คอยไปจกตับจกพุ่งออกมาเลย
ตี
สัมภาษณ์อยู่น้ำหอมนี่ไหมนี่
เอามาจะน้ำหอม
บ้านใหม่ไม่ได้คนสนใจนี่
นี่
ตีโอ้ มีเมียไปเหรอ
เชิญครับ
ให้ลูกนึงเลย
อ๋อ
ได้รูปนึงแล้วสิโอ้ยว่าที่เป็นสูตรสิติดต่อผู้สาวให้ เป็นคนที่ไหนครับนี่
คนชัยภูมิครับ
คนชัยภูมินะครับ
ชัยภูมิเหรอครับ
บ้านเกิดคือเมืองชัยภูมิ
เออ
จะลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลนะครับ
ตำนานช้างคือกันเลยเนาะชัยภูมิ
โอ้ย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 
โอ้ยดูสิ ดูว่าโอ้ยอันนี้อยากสัมภาษณ์เราเพื่อนไหม
ไปหาบัวไว้ไป
เป็นไงครับมาอยู่นี่รู้สึก ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงเนี่ย คิดฮอดเมียคิดฮอดลูกไหม คิดฮอดลูกคิดฮอดลูกแล้วโอ้ยบ่ทันหุ่นเลยอะไรคิดฮอดลูกว่าจะเอาลูกมาอยู่นำเด้อ กะว่าสิมา กะว่าให้มาสร้างครอบครัวอยู่นี่เลย มันจังสิมีความสุข
อยู่คนละหม่องมันก็
แม่นกะว่า ไอ้สิพาลูกพาเมียมาอยู่นำอยู่สิมันจังสิม่วน แต่ว่าเฮาอยู่ผู้เดียวโดดเดี่ยวเอกาบ่ได้ดอกคิดฮอดลูกคิดเมีย
เดี๋ยวเบิ่งอีก CEO ระดับผู้บริหารนะครับดูรองเท้านะครับ
อะไรครับ อ๋อ
เอ้าโอ้ย
โอ้ยยังว่าอายเขาอีกแล้วแซงข่าวผิดนี่
ดูไปกันตายไม่ได้
ก็ไปพูดแล้ววะเนาะ
โอ้
ไอซีโอของเราก็สงสัยจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ
รองเท้ายังคนละข้าง
การ เลี้ยงช้างเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงเลี้ยงช้าง
เขาได้ไปบัวบาน
เขาได้นะครับ
เขาได้แล้ว สบายใจได้ ควานบอกว่า ช้างทุกเชือกเขาได้ทุกเชือกทุกตัวไหม โอ้
เพราะเคยเลี้ยงแล้วเนี่ย
เคยเลี้ยงแม่นไหมครับโอ้ควานบอกว่าเคยเลี้ยงแล้วนะครับแค่นี้แค่ จิ๊บจิ๊บ ผ่านนะครับ ว่าจะติดต่อ สาวๆหน่อยนะครับ FC ที่สาวๆก็เสียใจด้วยนะครับมีครอบครัวแล้ว ไหนพักอยู่ไหน พักเฮือนหลังไม้ดิ
พักเงินไหมอ๋อพัก้
โอ มีเฮือนหลังไม้อยู่แล้วตัวนี้คืออยู่
เงินไหม
ดีละได้มาเลี้ยงอยู่น้ำกันนี่อยู่น้ำไอ
เบิกเลิกมีเงินไหม
ช่องใหญ่เฮาช่องซีโอ
เอาไปเลี้ยงแซมเลย
ฮะ
เลี้ยงแซมบ่
เลี้ยงแซมดิ
โอ้ยเลี้ยงจะอยู่เหนียว
เลี้ยงกันสิมาอยู่นี่คือเก่าตัว เนาะ ว่าคือได้ปอกข้องามแท้นี่ผู้ใดเฮ็ดให้อ่ะ
เฮ้ย
ไหนโอ้บ้านนะ
FC
ฮะ
FC
FC ไหน
บูโอ้โหเราส่งมาให้สามอัน
โอ้ส่งมาให้เลย
แมน
โอ้
แฟนคลับส่งมาให้
นี่สร้อยคออันใหม่นะคะ
โอ้มาให้ไอ้นั่นจักอันเลย
แต่ว่าอันนี้ใส่ได้แค่แม่แล้ว
ฮะ
ใส่ได้อยู่บ่มันใหญ่อยู่
โอ้ย
อันนี้ใส่แม่ได้แต่ว่าใส่อันนั้นใส่ชื่นไม่ได้
อ๋อก็เฮ็ดสามอัน
ไปยัง
หน่อย
โอ
น้อยไปเอาว่าพอดี
้ เดี๋ยวให้ท่านว่าอันหนึงได้บ่นี่
ได้
ให้น้องท่านว่าอันหนึงนะครับ
พี่ชื่อใส่ไม่ได้
โอ้ยใส่ก็มีเนี่ยเกาะ
FC อยู่ใส่เฮ็ดมาให้วะโอ้
โอ้ แม่ก็ใส่มาได้
เออเอาไปให้สร้างเข้าไปสงสารมัน บ่มีเสือกบ่มีไอ้ค่าใช้จ่าย
เนี่ยนี่
บ่ฮอดบ่ ใส่คอคุณแม่ ว่ามันก็ใส่ได้อยู่ได้แบบอันนั้น
ไอ้แต่ว่าตึงๆบ่
โอ้ยถึงแห้งเวลานั้นเฮาก็ใส่เวลา
บางข้อ
นี่ครับสมัยแต่ก่อนเราจะไปคล้องช้างก็จะทำอย่างนี้นะครับ
เพราะ
ได้ยัง
ฮะ ป้องกัน
ป้องกันแบบไหน
ฮะ ป้องกันผ้าหลุดนี่แหละครับ
อ๋อ
อันนี้ยูบ่นี่เป็นยูหรือไม่ต้องเป็นตัวยู
มันนี่บ่อยู่ดอกอันนี้ครับ
อันนี้งาม
นี่ที่อยู่
ส่งมาจากทางไหนมาสร้างน้ำกันบ่
บอกว่ามันเป็นแฟนคลับ
อ๋อ
ส่งมาให้3ตัวเลยแต่ว่า
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้วัดขนาดข้อเด้
แต่ว่ามันบ่ได้วัดขนาดเนาะ แต่บัวพอดี บัวใส่ได้พอดี
ต่อ
เอาตัวนี้ใส่ชื่นเนาะ
อันนี้ใส่ตัวยูกันไหนว่า3อัน
ใส่อันเดียวก็พอ
ใส่ตัวยูสัก3อันได้อยู่
ทำไมใส่เยอะแท้
มันหัดข้อพอดีไหม
ม
มันพอัดี
นพอดีแห้ง
มันพอดีอย่างนี้
โอ้เขาจะต่อออกมา
ตัวตีออก
ครับโอ้ยเหมาะ
แต่เอาไปใส่ห่วงอะไรมั้ง
ครับผมก็
เออ
เอาไปใส่ห่วง
เดี๋ยวนี้ก็จะให้น้องธันวานะครับขอบคุณ FC นะครับถึงจะให้ไม่ให้ผมก็ขอแล้วกันนะครับ
อ่า ผมเอาไปแล้วเพราะว่า อยู่นี่ใส่ไม่ได้สักเชือก
บัวบานก็ใส่ไม่ได้นะครับชื่นใจก็ใส่ไม่ได้
ใส่ได้อันนึง
ใส่ได้อันนึง
บัวบานได้แล้วบัวบานได้แล้ว
อีกอันนึงน่าจะใส่แม่ได้ครับ
แต่อันนี้ผมขอไปให้น้องธันวาก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับถึงจะให้ไม่ให้ผมก็ขอนะครับ
หลบมาให้
ธรรมดามันใส่ไม่ได้เอามา ไม่ เอ็นเอ็นเอ็นเลยเอา
บ่หาหรอกเนาะ
ใจใหญ่เถอะเนาะได้มาไม่แล้วจะว่ามีที่พึ่งไม่เสร็จแล้ว
อันนี้พอดีนี่
พอดีนั่น
อย่าลืมเด้อไอ้โซนน่ะ เอาตัวนั้นของตัวใดน่ะ
สร้างเขาโครงการไหม ที่ว่าจับฉลากได้
โอ
อ๋อ้
ยสมจริงดิ
ชมหญิง
ของตาเต้งนะ
อืม
จับจากได้
เอามือนี้ว่างบ่ได้ไปใส่บ่
นะ
บ่มีงานมื้อนี้
มือนี้ไหม
ไม่ว่างครับ
แล้วมันหนีอย่างอ่ะบัวบานหนีเอาจับหูให้ได้ หนีครับหนี
ขนาดเสื้อยังมียัน ฟันแทงไม่เข้านะครับ
ไม่เข้า
ถ้าแทงผิดฟันผิด ลูกปืนยิงไม่ออกครับถ้าลูกปืนด้าน
อันนี้อะไรครับ คาราเบล
คาราเบลซ่อนตัวแอบซ่อนตัวอยู่
อันนี้คือ
ซ่อนตัวอยู่
คน อันนี้คือซุ่ม
ซุ่มบ่
หวยซุ่ม
โอ้อันนี้คือสัตว์ตอนเมาหรือว่าไงครับนี่
โอ้สมัยตอนเป็นบ่าวนะครับ
ตอนเป็นบ่าวคึกขนอง
แค่คึกขนองครับ
โอ้
ให้ดู
เอาละครับตีกันเลยครับโอ้โห
เอาลองนับดูสิมีกี่ตัวในนี้
หนึ่ง
หนึ่งแล้วอ่ะ
อะไรตัวครับหรือว่าอะไร
สัตว์อยู่ในนั้นกี่ตัว
โอ้
สวนสัตว์นั่น
หนึ่งมีควายหนึ่งตัว มีช้าง นับเสือนับบ่นี่
เอาแต่ข้างในเอา
โอ้ บ่มีดอกนี่มีพี่กเนียดมานับ เสือเพ่นโอ้เสือเพ่นบีดอกนี่มีเรื่องกับแลนนี้ขี้เกียม
อันนี้ ขี้เกียจ
ขี้เกียม
จิ้งจก9ตัว
คุณสั่งอันนี้ใช่ไหมคุณถึงได้เมียเนี่ย
ใช่ครับ
เขาเรียกอะไรนะจิ้งจกเลยนะ
จิ้งจก9หาง
เป็นเก้าหาง
ครับ
ต้องได้เก้าเมียในความเป็นจริง
ใช่ครับจะหาอยู่ครับแต่ต้องรอซีอูก่อน
หางมันอยู่ตรงไหนไม่เห็นมีหางเลยไม่ตัว
ฮะ หางอยู่ในป่าดิ
ตี
เมียบอกหางอยู่ไหนอันนี้ฝังตะกรุดบ่หรืออะไร
หางซ่อน
ฮะครับนี่ฝังตะกรุดครับ
โอ้ ของขลังก็ใช้เล่นด้วยนี่
นี่ธรรมดาครับ
ไหนฝังทุกตัวเลยบ่
ฝังตะตัว
โอ้โหเพราะว่านะครับเอาช้างอยู่ทันแทงไม่เข้าครับ
ครับ
ช้างเคยแทงไม่เคยสักตัวเลยนะ
เพราะว่าไม่กล้าเทงนะครับ
บัวบอกบัวได้ยินว่าไม่กล้าแทง
ไม่กล้าโชว์งานเลยบัวเนี่ย
กล้าโชว์เลยบ่
โชว์งานครับโชว์งานเฮ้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 
เอ๊ะ
เฮ้ถูกใจถูกใจ
อยากลองนะบัวอยากลองนะนี่
อยากปะทะครับ
แต่ว่าฟันแทงไม่เข้าเลย สลบไหมครับสลบไหมครับโดนกินปากเข้าไป
หน้าปากใส่ครับ
ทรงคือนะทรงคือเลย ในสายตาคุณเนี่ยถ้าช้างมันเอาจริงๆเนี่ยมันจะเล่นอย่างนี้
ก็ถ้าช้างเล่นกับเอามันต่างกันนะครับ
ยังไงครับ
ถ้าช้างจะเอาเล่นเล่น
อย่างนี้เขาเรียกเอาหรือเล่น
นี่เล่นครับ
เล่น
ครับ
เอามันยังไงครับ
เอาก็เอาเลยเลยครับ จึ๊กเนี่ย
มันยึกยักเลยวะ
ไม่ยึกยักไม่เสียเวลาเห็นธันวาไหมครับเข้าไปปั๊บขี้อะไร
ธันวานี่โดน
ส่งช้าง
อ๋ออันนี้คือเล่นอยู่
เลย
นี่คือเล่นอยู่
ถ้าโดนแสดงว่าเอา
เอา
โอ้โหอะไรแล้ว
มีอยู่สองแบบ ครับ
เออ
แอป แอปแอป
เออเออเออ กลัวไหมครับหนูกลัวไหม
กลัวสิครับ
กลัวไหมวะ
กลัว
อันนี้มีคนบอกว่างาเท่าไม้จิ้มฟันนี่โกรธเลยนะ
ใคร
จานเอ็มบอกว่านักเลงหลายงาเท่าไม้จิ้มฟันนี่โกรธเลยครับ
ใครโกรธ
นี่แล้ว
บัวบาน
บัวบานโกดโอ้
ไม่ได้ไม้จิ้มฟันมันใหญ่กว่าบอกเอามาเทียบดูเลย
โอ้ยกระจานเอ็มเนาะมือนี้มายังล่ะ
เพิ่งกลับเอง
ถึงกับ
คุณมีคู่ขาที่ดีนะฮะ
เออบริการ
แม่ไม่ให้เข้าบ้านพาช้างมาเมื่อเช้า
อ๋อ
ไม่ใช่แดงกับจูงสางว่าเห็นบาปแม่อีก
ไปยังพาแม่มานำ
แม่มาด้วย
เอาแม่มาไทย
แม่บอกว่าแม่บ่มา
เออ
มึนเอาว่าทีนี้ไปหอเทียนแม่ไล่ออกเลย
แม่
ไม่ไล่ออกจากบ้าน
แม่ พี่การอะเดี๋ยวให้แม่ยายแดงใจดีกันต้องสิกลับไปเขาว่
โอ
เอ้อ
า
ใครสนใจนะครับนี่ มีชิ้นใหม่มาครับงาครับ
เอาอีกแล้วในที่ไหนนี่
ชิ้นก็มาให้เมื่อกี้ครับ
เซ็นไว้
เซ็นไหมครับ
ไปง่ายวะ
ครับ
ไปงาเลซินนะครับ เราว่าเอาของจริงไม่ได้นะครับ
เขา
ไม่ใช่ถ้าของจริงเนี่ยมันออกสื่อไม่ได้
อ๋อครับผมอันนี้เขา
อันนี้มันคือเรซิน
เลซิน
เรซินของแท้
ครับผม เลซินของแท้อยากรู้ต้องมาดูเอง
ใช่ ใช่
อ๋อครับครับ
อืม โอ้โห
ถ้าของแท้ต้องอยู่กับช้าง
โน่นของแท้อยู่นู่นเห็นไหมเขาโชว์แล้วนะของแท้
โอ้ เอาบัวบานโชว์หน่อยสิของแท้
อ่ะ
แฮ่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 
อ่า
แฮ่
เป็นมือปลาด้วยหรือเปล่า
ใครสนใจนะครับ เลซินเทนะครับ ติดต่อได้นะครับ
ตัวนี้ผันตัวเป็นพ่อค้านะสมัยก่อนนี่โอ้ยไปเห็นว่าเป็น
ไม่เป็น
ไม่เอา
ว่าเป็นน่า
โอ้โดนแล้ว <laughs> เอาลองควานใหญ่เลยนะครับบัวบานเรา
ทักทายทักทาย อันนี้หยอกนะครับนี่
โอ้
ถ้ามันโยนจริงๆนี่มันโยนอย่างนี้เลยช้าง
บอก
อย่างนี้เลยครับ
อย่างนี้เอออันนี้หยอกเล่นๆ
หยอก
สงสัยไม่สนใจเขา
ถ้าจริงๆต้องไปดูขวัญเมืองครับอันนั้นมันเอาจริงอันนั้นนะ
มันก็โยกเหมือนกันครับ
เอ๊ะหยอกแรงนะตอนนั้น
เอา
ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ
โอ้บึง สูง
ฝากกดติดตามและก็ฝากกด subscribe นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ1ไลค์1กำลังใจนะครับสวัสดีคร
โอ้ สวัสดีครัับ
บ